ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยยี่สิบสองทับสามสิบสอง ในการพิจารณามีคำสั่งตามมาตรา สองร้อยยี่สิบสองทับยี่สิบแปด มาตรา สองร้อยยี่สิบสองทับยี่สิบเก้า หรือมาตรา สองร้อยยี่สิบสองทับสามสิบ ให้ศาลคำนึงถึง อนุมาตราหนึ่ง ความจำเป็นในการดำเนินคดีแบบกลุ่มต่อไป อนุมาตราสอง ความคุ้มครองหรือประโยชน์ของสมาชิกกลุ่ม อนุมาตราสาม ความยุ่งยากหรือความสะดวกในการดำเนินคดีแบบกลุ่มต่อไป อนุมาตราสี่ ความเป็นธรรมและความมีประสิทธิภาพในการดำเนินคดีแบบกลุ่มต่อไป อนุมาตราห้า จำนวนของสมาชิกกลุ่มที่คัดค้าน อนุมาตราหก ความสามารถของจำเลยในการชดใช้ค่าเสียหายในกรณีมีการตกลงกันหรือประนีประนอมยอมความกันในประเด็นแห่งคดี อนุมาตราเจ็ด การตกลงกันหรือประนีประนอมยอมความกันในประเด็นแห่งคดีของคู่ความมีความเป็นธรรมและเป็นประโยชน์กับสมาชิกกลุ่ม